เสือครับเสือ
เป็นแต่แจ่วขมมา <laughs> พี่น้องเอ้ย
พิเศษใส่กะเพราน้ำตาลแล้วก็พริกไทยก็พอ วัตถุดิบหลักในวันนี้
วัตถุดิบหลักก็คือพริกไทยนะครับ จานนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ หอมใส่หอมพริกไทยไหม
หอมพริกไทยเหรอ
ว่าจั่งใดไส
ไทยครับผม ผัดเผ็ดเสือครับ
ผัดเสือครับ
เสืองู
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังว่าจะเอาเข้าไปสีครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ไปยูมาแต่เล่าพละทางรถเท่ามีฮอดครับ
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวคะ
นี่แต่ข้าวเหนียวทั้งหมดเด้รวย
ข้าวใหม่หรือยังคะ
อันนี้ข้าวเก่าลูกเอาปากกามาเขียนไว้นี่เด้ออันนี้ข้าวเก่าถุงนึงสีแกมเดียวไปแม่นลูก
โอเคค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาปากกามาเขียนไว้
เอาตั้มสวัสดีหรือยัง
สวัสดีนะครับ
พี่ต่ายสามัญชนมาแล้ว
<laughs> คือพอดีแต่ว่า
โอ้เนื้อมาส่งแล้วครับพี่น้องครับผม
ไปแล้ว
นี่พ่อน้อยตั้งเนื้อไว้เมื่อวาน
ออกเนื้อเขาเจ้าออกเนื้อให้ซ่าพ่อใหญ่
เอาพอดีพอดีพอดีพอสวยดอกพอดีพอดีท่าน
โอ้ยผมไปนั่ง เดี๋ยวไปนั่งหาเว้ย เข้าไปห้องละได้รถ
ได้ไปสมท้องนี่บ่
บ่พ่อใหญ่ เดี๋ยวยินแต่ว่าโควิดโควิด
นั่นล่ะ
บ่ไปเลยบ่รับเลยทางนั้น
จังว่าถามข่าวสักวัน
นี่ครับ พ่อสั่งเนื้อเสือไว้แม่นบ่ครับ
แม่นครับนี่
แม่นลูกพี่ดิ
นี่
สั่ง โอ้
เนี่ยผมเนี่ย
ห้อยเบิด
จากพี่ต่ายสามัญชนครับผม
โอ้เท่พี่น้องเบิ่งกันเนาะ
เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งตัว
โอ้ย
เสือเป็นเสือ
เนี่ยเสือเสือเป็นเสือบ่ครับไอ้
086
ครับผม
3318143นะครับ
นี่
ต้องสั่งเลยเด้อ
บอกเบอร์พี่น้องหน่อยไหม
อยู่แถว ละออมละแอมนี่สวัสดีครับผู้ใดอยากได้เนื้อกัน
ครับผม
โอ้ยเฮ้ขอดมันต้องห่วงของแท้ได้ครับพี่น้องมีที่ผสมน้ำได้นี่ พุ่นนะอันนี้กระบี
ตั้งหากใส่เอาให้ตั้งหาก
สั่ง โอ้พุ่นนะไส้อ่อนพร้อมบหลานโอ้
บ่ได้สั่ง
แน่นอนอันนี้นี่ไส้อ่อนครับพี่น้องนี่
64ครับ
เสือกอยสุดยอดแล้วนี่ ไส้อ่อน
โอ้ไส้อ่อน
นะเดี๋ยวเอาก้อนเนื้อออกมาเบิ่งก่อนยังใหม่ๆงามๆเลยครับพี่น้องพุ่นนะ
มีสิ้นก้อนโอ้โถโถโถ
นี่นะ เนื้อก้อนดำสุดยอด ผู้ไทยเพิ่นฮ้องวะผู้ลาวจักเพิ่นละฮ้องว่าเนื้อเพิ่นละ นี่ถุงละโลครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เสือครับนี่ ลูกสาววรพัฒน์เพชรสนิมนี่
เหลือจริงไหมพี่ต่าย
เสือเสือเสือของแท้เลยจ้ามือนี้
ถึงเครื่องใน เดี๋ยวเอาเพบีออกก่อนเด้อ
240 บาท
ครับขอบคุณครับ
แต่เบิ่งเสือครับผม บื้
ปึ๊บปึ๊บ
อ
อันนี้ตรงนี้เป็นเนื้อต่อเสือเด้อครับพี่น้องแล้วก็มีโหเสือติดโอบมานำนี่โหสุดยอดเลยแล้วนี่ อี
อ๋อนี่ครับ
นี่
โอ้ยตายคือได้มากครับผม
<laughs>
เออสั่งเลยแล้ว
ตายมาสาย
เสือหรือบักพร้าวครับ
แม่นบ่ครับ
โอ้ยเขาเจ้าออกเนื้อซ่าครับ
พี่น้องนี่แหละครับ
โอ้
โอ้มีเป็นเพิ่มมันแห้งอากาศหนาวเนาะก็ชอบเพิ่นละลูก
เพียก็ได้หลายเต็ม steam เลยมื้อนี้
ที่
ได้มาสดๆแต่ว่าจอมทองอย่าเฝ้าเฮาเด้อช่วงนี้
เต็ม steam อีกแล้ว
ไผเนี่ยพ่อใหญ่
ฮะ
ไผเนี่ยที่หูจัก คือว่ามีแต่พี่น้องหมู่เฮา
คือเดี๋ยวนี้ กับคือ
เอาไปนี้จากนะครับเด้อ
พ่อไปฟ้าไปมาสิสายก่อน
สวยสวยไว้ครับ
อันนี้มากไว้ครับผมเขาเก่า
หรือ
ขายเมื่อตะเช้า
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวไหม
จักคนเหรอบุครับ พี่น้องถ่าหลายอยู่ขี่รถไก่มาซื่อๆจ้า
เฟซบุ๊กตายสามัญชนค่ะ
<laughs> โอ้ยถือว่าก็สำบายไปอีกแบบเนาะพ่อเนาะทีนี้เฮายามเฮาอยากได้เนื้อนี่คือเฮาแบบบ่คือยากเลย
แต่ว่ามันสุดยอดแล้วทางสบายแต่ก่อนกับพุ่นละขับแล่นไปหาบ้านเพิ่นเลยก็ บ้านห้วยเพิงแน่ บ้านหนองแวงแห่ พุ่นละไปไรมองไรบ่อนนี่ครับบัวขาวแน่เพราะว่าตลาดนัดเพิ่นมีได้เปิดครับเดี๋ยวนี้ มีแต่ พี่น้องแล่นมาขายคือแนวนี้ยังได้อยู่ได้กินได้ครับพี่น้อง
ครับ
เฮาเยอะเพิ่นเลยกระบอกเพิ่นครับ
ซีนกับซีนได้การเลยครับผม
มื้อนี้ถ้ามากินผัดเผ็ดเสือร้องไห้นะครับพี่น้องพุ่นน่ะโจโกอยู่พุ่น
พ่อสิได้ก้อยนำบ่ครับหรือว่าเอาแต่ผัดเผ็ดอย่างเดียวเลยครับ
ฮะ แล้วมีท่านก้อยมื้อนี้ละผัดเผ็ดอย่างเดียว
หยุดหยุดหยุดมื้อนี้กินสุก
อ๋อติ
<laughs> กับละจงไว้ทาลูกชายนำเพิ่นว่าเพิ่นละมาถ่ายรูปงานแต่งเขาอยู่มื้ออื่นนี้ละ
อ๋อ อ๋อเมฆมามื้ออื่นบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
แม่น
อ๋อ โอเค
ละจงไว้
โอ้
ครับ
ทารูปนำ
น้องบอกว่าสิมาเลี้ยงเนื้อย่าง
บ่ <laughs> กินคู่อันและเนื้อย่างก็กิน
เฮ้ยจัดไปจัดไป ครับ
<laughs> มาพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวก็คือรอพ่อน้อยเอาข้าวไปสีเนาะแล้วก็สิรอ
ถ้ามา ก็โอ้พ่อมีท่านได้เอาไปตอนนี้ได้ลูกคือ
พ่อจะไป
อ๋อ
เฮากินข้าวแล้วพุ่นละ
พ่อมาเอ็ดก่อน
อ๋อกินข้าวแล้วก่อนบ่ครับอ๋อ
แม่นเพราะว่าลงสีเพิ่นมีท่านได้เปิดแต่เช้าดอกพุ่นละประมาณ3
ครับ
โมงแต่เอาเตรียมเสื้อรถไว้มันจังมียะซั่นดอก
อ๋อ
ก่อนที่พ่อจะหั่นเนื้อพ่อมาเก็บอันนี้ให้หนูก่อน
โอ้
ต้นพริกไทยบ่ครับ
นี่ได้ผลแล้วได้พี่น้อง
โอ้ปลูกได้เสยครับ
เมื่อนี้เราได้อยู่ได้กินแล้วได้นี่
พี่น้องใช่เด็ดไปหาเนื้อมาใส่พริกไทยบ่แม่นหาพริกไทยใส่เนื้อ
ซ้ำนี่แหละครับพอดียำหอมนี่
เอาเลยพ่ออย่าให้มันแก่ก่อน
เขาเก็บแบบเลยล่ะลูก
เด็ดเลยพ่อ
โอ้นี่มันพ่อยๆอย่างตัวนี้ไหมอันนี้
เดี๋ยวใส่สียางไปเอาบักแข้งนะ
ไปเอาลูก
ปลูกจักปีนั่นบอกเพิ่น
ว้าย
ง่ายจักหมอง
3 ปีย้าย3เถือครับพี่น้อง
3 ปีอีหลีติครับพ่อ
โอ้ยแม่นอีหลีละลูกที่แรกอยู่พุ่นบัดนี้ปุ๊กโค
นี่เด้ครับพ่อ อ๋อ
ย้ายยับมา สิเลยอีมาจะปุกมองดังไฟก็ย้ายอีรอบ
อืม
<laughs> โอ้โห
3 ปีใหญ่3เที่ย
ทมละมีได้กิน เดี๋ยวเอาเลยเอาโพแก่ๆก่อนเนาะ
อ๋อโคนอนเก็บไว้ก่อน
ก็เลยเอาไว้กินอีกจะขาบนึงแล้วเมื่อนี้เราจาก
<laughs>
3-4 โพ 5โพนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้การว่าง ครับผม
ก็เลยไว้แน่อยู่3-4 โพฮะ
พ่อเก็บหมดเลยเด้อ
รอบหลัง
ปลูกพริกไทยได้กินเสย
ฮะ เอาเบิดเลยบ่ลูก
นี่เด้ครับพ่อครับอันหนึ่งทางหนึ่งอยู่ทางนี้ครับ
โอ้เอาลูกสาวเพราะเอาเบิดเลยว่าซั่นเอา คันมีเสื้อเบิดกับเสื้อตู้เย็นไว้เนาะ ถ้ามันแก่แล้วมันมีแซ่บโอ้อันนี้ละจงไว้อยู่ดอกนี่มันยังอ่อนอยู่นี่
นี่ครับ อ๋อมันยังบ่ได้เป็นหน่วยเต็มที่
เดี๋ยวซ้ายสิไปซื้อมาปลูกให้อีก
นี่ก็พอมีพวงหนึ่งอยู่นี่ครับ
หรือว่าแสงนี่มีสมบูรณ์ก็มีแน่กระเทินแล้วเอาเบิดแล้วเอาเธอมันอ้อชุดใหม่ไปเลย นี่ มันก็เลยได้ เอาถอดยอดถอดผลึกเอามาใหม่เป็นใหม่ครับ มันญาติอาหารเดียวกับโกยเนี่ยครับมันไม่ได้มองไว้ก็เลยมาอิงไว้นี่ผัดได้ผลให้เจ้าเจอพุ่นนะ
อืม
โอ้ได้อยู่ได้กินแล้วบัดนี้ล้างก่อน
เก็บอันบักแข้งบ่ครับทราย
อันนี้เรียกว่าต้นมะเขือค่ะ
อ๋อบักเขือ <laughs> เก็บ
<laughs> ไม่ว่ามันน่าจะใบหนาเกินไปค่ะ
ทราย สิผัดกะเพราใส่บักเขือนำพร้อมบ่ครับ
เอ้าผัดเผ็ดเขาก็ใส่บักเขือ
อ๋อติอ๋อครับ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 ผม
จั่งใดนี่ <laughs>
เออก็ มันก็สูตรไผสูตรมันเนาะก็ตามก็ตาม
เอ้าผัดเผ็ดจั่งใดก็บ่พลาดแน่นอนบักเขือ
อาติเอาครับครับครับ
ผัดเผ็ดเด้บ่แม่นผัดกะเพรา
เออครับครับ
ได้สองหน่วย
ได้ใบกะเพราแล้วบ่ครับ
ยังค่ะพู้นเดะ ได้ตั้งสามหน่วย
นี่ครับเก็บใบกะเพรากันครับผม กะเพรา จากอีสานบ้านน้อยจากพญรุ่นครับผม
ที่จริงอั่นใส่ใบอันนั้นแหม จำมันใบยี่หร่าที่ทรายไปปลูกไว้ได้บ่
ใบยี่หร่า
อันนั้นน่ะสิแซ่บเข้ากันดี
อันนี้ก็เขาครับผม
นี่ก็เข้าค่ะ เป็นผัดเผ็ดแต่ว่าเราสิใส่ใบกะเพราเพื่อความจ๊วดไหมค่ะ
อ๋อผัดเผ็ดก็ต้องใส่ใบกะเพราตัว
ก็บ่ค่อยแล้วแต่คนเดะ
ต้องจวดต้องออกฮ้อน โอ้
ให้มันแบบกินแล้วให้มันออกร้อน
งามอีหลีครับผม โอ้เสียงหมาเห่าจักหน่อยนะครับ
<laughs> สูนแรงก็บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้เห่าโลด
<laughs> นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับผมแดดก็ออกแล้วล่ะครับ เวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ
7 โมง
7 โมงครับผม
แล้วพ่อใหญ่นั่นสิเอารถไปไสอีกล่ะ ได้แล้วค่ะ พืชผักนานา มีบักแข้งบักเขือ มีตะไคร้ มีกะเพราจ้ะ เดี๋ยวไปเอาใบบักกูด
ซอยเนื้อเพื่อลูกสาวผัดเผ็ดก่อนเด้อครับพี่น้องบาทนี่
เอานึกว่าพ่อจะผัด
หอยมีเด้อพอผัดมีเผ็ดเด้
พ่อก็ว่าทรายให้ทรายผัดเผ็ดทรายได้ยินว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้ครับ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวนี้หูบ่ดีเดะเดี๋ยวนี้
เพิ่นแกงพอซินี่ล่ะรู้จักว่าพอผัดทอดมีเป็น
<laughs> อ๋อ
เอ้ซอยลายเลยจังละงามวะลายเลยงามหมดแล้วเนาะ ลายตัดนี่
โอ้ย เสือครับเสือ
เป็นแต่แจ่วขมมา ตุ้ยสินะ
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตั้งใจว่าเรากินผัดเผ็ดเสือร้องไห้ คืออย่างละแซ่บซะเนาะ
นี่ครับ
นี่ เสือแกมเนื้อจักหน่อยนึงนี่โอ้โหสุดยอดพี่น้องเอ้ย
เนื้อต่อเสือเสือแก้มเนื้อโอ้ย โถๆๆๆๆๆ
ฮะมองหนามองบางเนี่ยเป็นธรรมดาฮะ
พ่อเอาพริกไทยพ่อล้างไป
พอล้างให้เรียบร้อยได้ลูกพริกไทยนะ
นี่ครับ เนื้อตรงนี้ก็มีมันแทรกครับผม ไปเฮ็ดผัดเผ็ดหรือว่าไปลวกจิ้มนี่โอ้ยคักขนาดครับ
แซ่บก้อยกับแซ่บเสือนี่พี่น้อง
แม่นบ่ครับผม
เสือห้องไห้นี่
นี่ครับเสือเน้นๆครับผมบ่มีแมวผสมครับ
เป็นพาเดียว ตั้งสายานามว่าเสือห้องไห้ แต่ก็ แต่เก้าหูเท่าเพิ่นห้องมะพร้าวมัน
ครับ
เสือซื่อๆเด้อพ่อ
ฮะ
คันเสือร้องไห้ต้องไปถูกไฟก่อน
อ๋อ
โอ้ตอนนี้เป็นเสือซื่อๆบ่ลูก
จ้ะ
มันร้องไห้เพราะว่ามันหยดป๊อกๆๆๆเป็นน้ำตาเนาะ
แม่น
บ่ะลูกเพิ่นรู้จักก็พออีก
คันพ่อเว้าว่าซื้อเสือร้องไห้เพิ่นสิย่างให้พ่อเดะ
นี่เอามอง เสือร้องไห้กับเนื้อ เสือติดมันสักหน่อยนึงนี่ละครับพี่น้องมา ไปกินแซ่บๆมัน
น้ำแข็งเหลือไหมอะ
น้ำแข็งเลยหลายอยู่ได้ลูกมันนี่ ยายปางว่ามีท่านเอาดอกเราว่ามันนี่หลาย บอกเราหน่อยเด้อรถน้ำแข็งเฮา มองอันเสือติดมัน
ไปเก็บมาก่อน
ทางเป็น มองมันแสบครับพี่น้องมีแต่มองแสบๆแล้ววะคิดแล้วก็ได้
มันจะเป็นเนื้อวะดีครับพ่อ
แม่น
<laughs>
หมายว่ามันทิ่มแต่กระดูกเหมือนโตกับขี้มัน
สีขาวมาแล้วตัว
โอ้
พ่อน้อยสิเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องครับผม
เว้าเดี๋ยวก็ลูกสาวเศรษฐกิจพอเพียงห่วยถ้ามันโง่ตัวซ้ำไก่นี่ห่วยพ่อก็ละเลี้ยงหากิน แทบจะคู่มือไปแล้วสินะอันนี้เป็นตัวใหญ่เนาะพี่น้องคันห้าก็ละกินมีเบิด
ขางัวกินครับผมเศรษฐกิจพอเพียง
กินแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักปลูกมีเลี้ยงไก่เลี้ยงกาหมูเห็ดเป็ดไก่มันแล้วครับเลี้ยงโง่ไว้แน่คันตัวน้อยๆซ้ำไก่เดี๋ยวว้ายว่ะเยอะซอยจุมาเลยก็จัดการแล้ว ไข่เค็ม
เงือดไหล
หิวบ่ นั่งลง โอ้เนี่ย โอ้เลยเขียง เลยเขียงพี่น้อง เอามองนาๆนี่นะ
เออ เออเห็นมันมีหลายๆเลยเอา
นี่โอ้โห
เอาไปขาย
เบิ่งนะครับผมติดมันตอนเลยครับนี่
ขายนี่
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
จวด
ใส่ตำกับเธอเราเป็นเครื่องต้นเหรอเด้แต่ละตำ
นี่
ยำกึดกึดกึดดีแท้ๆนี่แนวนี้ ตรงนี้ยายปางเรามาปรุงกัน
ฉันก็จะทำให้พ่อฉันอร่อยที่สุด
มาเกาะเสื้อมาเกาะบ่เราวะโอ้ยเรายังบ่เสื้อเดียวก็ดอแนวเขาเสื้อก้อยกุ้ง
แม่เอ้
<laughs> ตำหุ่ง
ยก็ได้ซื้อซีนย้อนมาใส่พริกไทยนี่ล่ะ
เมื่อเสื้อก้อยเสือวันนี้ไหม
บ่แม่นซื้อพริกไทยใส่ซีน
ฮะเอาซ้ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้
<coughs> มาเข้มนี่บ่ห่างไว้ไสเลยครับคันว่าเป็นเนื้อนี่
<laughs> เอาบาย
เรียบร้อยครับผม
เอาอ้อๆแซ่บๆพอดีนี่แหละครับพี่น้องพอได้แซ่บน้ำเดียวนี่แหละนะ เอาจานมาเสิร์ฟได้ลูกเอ้ยบาดนี้
ใส่พริกตำ เขาเอิ้นอิหยังอะพริกแกงแบบบ้านๆค่ะ แต่ละซีนหลายบ่เอาเผ็ดๆจักหน่อยเนาะ อาหารป่า
ปลาอยู่บ่ตาย
ก็ป่าอยู่เดะ คันผู้ใดบ่มีอั่นโอ้ผู้ใดขี้คร้านตำก็ใช้พริกแกงสำเร็จก็ได้เดะจ้ะ
ต้องมาหมักแบบนี้แล้วมันจังได้ความหอมความเผ็ดของตะไคร้ นี่ครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดเพิ่มความหอมครับผมใส่ใบมะกรูดใบกะเพราลงไปน้ำครับ ตามด้วยกระเทียมหอมแดงครับผม
พริกแกงแบบบ้านๆเลยค่ะ
โอ้จุๆๆโอ้บ่เป็นหยังซะอันนี้มันยังบ่ทันได้นั่น
เอาไปล้างแหน่
เอาติ
เห็นว่าก็ได้
เอาล้างก่อนครับ เอาละครับไปครับพี่น้องที่นี่ ผัดเผ็ดนำกันครับผม
ต้องใส่น้ำมันด้วยค่ะ
อันตอนแรกนี่ใส่น้ำมันเข้าไปครับน้ำมันพืชครับ ไม่เว้ยกระทะนี่ฮ้อนคักขนาดเลยครับพวกนี้ครับพวนพวนพวน
จวดไว้ทาแล้วค่ะ
พวนอ่ะพวนอ่ะ
อุ๊ย
ที่นี่ก็เอา เครื่องแกงที่เราตำแล้วครับเมื่อกี้เอามาผัดให้มันหอมได้ทีเราก็ ใส่เนื้อลงไปเลยครับ หอมคักขนาดครับคันว่า
แม่หุงข้าวด่วนแม่ โอ้โหได้กินแท้
นี่แหละครับนี่ เฮ้ยโอ้ขอโทษครับไปครับ โอ้ย กินนี่หอมสามบ้านสามทงแล้วครับนี่
บ่ต้องล้างเหนียวเด้อค่ะเพราะว่า
เหนียวมีความมันอยู่แล้วครับ
มันติดมัน
ผมมีใหม่ครับผมผัดแบบว่าต้องใส่น้ำมันหลายครับ นี่ มันเขากับเครื่อง เตาถ่านนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมได้ความหอมความอย่างของถ่านครับ
เคยดม
บัวครับเห็นก็จะบอกเขาเลยหอมเขาครับ จะเสียดีครับผม ผัดให้มันแบบ เขาเครื่องเอาอย่างหอมๆเข้ากับสีเติมน้ำล้างครกลงไป ปรุงรส คลิปนี้สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ถ้าแบบว่าเรารวนเนื้อไปจักหน่อยเราก็จะเอาผักลงจ้ะ มันจะได้สุกพร้อมค่ะ มีบักเขือ มีพริกหยวก มีบักแข้ง มีบักถั่วเด้อจ้ะแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อย อันผัดเผ็ดนี่มันก็คือจั่งแกงป่าแบบแห้งจ้ะ
คนไป
ไหนอย่างน้อย
เมื่อกี้ที่บอกคนบอกว่าจะกินแบบ
ไม่ เอาแบบไม่ไหม้อะ
ไม่ไหม้หอมๆครับ ไม่ต้องย่านว่ามันบ่สุกครับปกติก็กินดิบอยู่แล้วครับผม
สุก
<laughs> จุดๆเนี่ยจะมาใส่หรอครับ นี่ครับน้ำล้างครกของเราครับผม
ที่เด็ดที่เด็ด
น้ำที่เราตำเครื่องสมุนไพรแล้วครับ เราบ่ต้องกินนะครับเด้อนี่ครับเอามาใส่ตอนยามนี่นะครับ เรียบร้อยครับนี่ผงชูรสเครื่องปรุงเครื่องแต่งเรายังบ่ได้ใส่จักอันเด้ครับนี่
ค่ะ
นี่ก็เป็นสีสันก็เป็นตาแซ่บครับ เริ่มสงบแล้ว ที่นี่ก็ น่าจะได้ปรุงแล้วครับบาดนี้ ครับนี่น้ำปลาทิพรสครับผม คู่บ้านคู่คุณคู่ทิพรส นี่ก็รสดีครับรสดีอ่ะใส่หน่อยนะครับใส่
รสดีนิดหน่อย บ่ใส่หลายเอาแบบน้ำปลาเน้นๆซอสหอยเผื่อความชุ่มชื้นนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคครับอันนี้
หอมเถอะลูก
บะ เสือเด้งๆครับพี่น้องครับผม เบิ่งเอาเลยครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ เมื่อกี้ใส่น้ำปลาใส่อันรสดีนิดหน่อยครับผมเพิ่มมากครับ
ผักค่ะมีกระชายใบมะกรูด พิเศษใส่กะเพรานำจ้ะแล้วก็พริกไทยก็พอ วัตถุดิบหลักในวันนี้
นี่ วัตถุดิบหลักก็คือพริกไทยนะครับต้องโฟกัสให้ถึงจุดครับผม
เฮ็ดถึงแล้วพ่ออยู่บ่ลูกโป่งเงี้ยเลย
เออเอาโทษๆเผ็ดอยู่
โอ้
ที่มันยังมีเด็ดถึง
หูจำหูดเลยเหรอ
ครับหู
อืม
อืม
ล้างเคียงไว้ก่อน
อันนี้เมนูผัด เสือ คลุก
บ่มีบักพริกแดงอันบ่มีบักพริกแดงใหญ่ใส่เนาะสีสันมันจะได้แบบ
พริกไทย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอพอหน่อยมาซิมรสชาติครับผมใส่ผักเข้าไปแล้ว
ทุกแล้วบ่ลูก
พอหน่อยมา QC ครับมื้อนี้คือเฮาเฮ็ดแบบบ่ใส่น้ำตาลเลยครับผม
มีแล้ว
บ่ใส่ค่ะปกติก็บ่ใส่
เป็นแบบ บ้านๆ แต่ว่าคันให้แม่ปางมาผัดนี่ก็สิเป็นอีกสูตรหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับผม
เอาไหมคะพอ พู้นแหล้วไล่มาตั้งแต่สีดำๆ
<coughs> แต่มากินได้หมดครับผมกินรสชาติได้หมดครับแต่ นั่นครับ
อืมผู้ใดจับ <laughs>
นี่ครับผม
ไปกินผัดกะเพราบ่ จ้ะ
<coughs> เบิ่งครับผมหอมบ่ครับพี่น้องผัดเสือครับผัดเสือ พี่น้องเคยบ่ครับผัดเสือครับผม ชิมเลยครับพ่อ
มีแต่ตอนเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาถือน้ำน้ำจะน้อยนะครับพ่อมันยัง
ให้น้ำมันบ่ลูก
นี่ครับพ่อ
เอ๋เนาะ
พริกไทยน่ะใส่เข้าไป
โอ้ยมะเขือมีท่านเอามันด้านลิ้นเนี่ยนั่นเย็น
แซ่บก็สิปรุง
หอมขนาดพี่น้อง
เข้มจาง พอดีบ่ครับพ่อ
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บอีดีว่ะ
โอ
หยาบบ่
้ย
มีหยาบไปดู
อันนี้
เออโอเคซะ
ไปพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมผัดเสือครับผม
พ่อ
มาเบิ่งไกลๆค่ะมาเบิ่งไกลๆ
ยั่วๆครับผมผัดเสือ ใส่พริกไทยครับผม นี่ยั่วๆครับยั่วๆครับ ตัวไหนตัวไหน ตัก เบะ เบะ โอ้โหจานนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้
จาน
ผัดหอมได้ใส่หอมพริกไทยไหม
หอมพริกไทยว่ะ
เออ จานนี้เอาไปเลยครับ
เออกินกับข้าวเย็นทาเลย
99 บาทครับผม
ข้าวเหนียว บอกว่าเสี่ยวเหมยได้เฮา
มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนครับผม
หุงข้าวก็บ่สุก
มากิน
สวัสดีค่ะหุงข้าวบ่สุกค่ะ
ข้าวนำกันครับ
แม่นบ่มีท่านสุกบ่ยาย
เดี๋ยวก็ได้กินลูกเดี๋ยวก็ได้กิน
อันนี้คือ
มาครับพี่น้องบ้านนี้มากิน
เอากินน้ำก่อนก็ได้ดอก
ผัดเผ็ดเสือร้องไห้นี่
เอาแก้วมาให้พ่อจ้ำก่อน
อย่างแซ่บเลย
เสียห้องให้เราว่าซั่น
พริกไทย
พริกไทย
ก็ยังว่าบ่
พริกไทย
ได้กินแล้วเด้
แม่นเสือร้องไห้
เมนูนี้คือพริกไทยครับผม
ว่าจั่งใดไส
ผัดเผ็ดเสือครับ
ผัดเสือครับ
เสืองู
เสือยิ้มบ่
คือเป็นตะกรุบดีนะครับพ่อเนาะ
อืมหนุ่มจะได้
เสือนี่เน้นไหมครับ <laughs>
เป็นไดเว้าแหม
แซ่บพี่น้อง
เว้าบ่ได้
แต่ว่าความจริงแห้งจังเลยมันไม่ทันได้เอาน้ำร้อง
น้ำอยู่ไส
เอานะ
อ๋อ
เอาจ้ำเอา
น้ำผัดเผ็ดนี่ละ
ยังได้สิได้สด
นี่นะครับผัดเผ็ดสดสดน้ำครับผม
เนาะเด็กจังไรพอได้นอนคอ
เอ้ย พ่อเจ้าก็เฮ็ดอิหยัง
ตอนนำละ
พริกไทยกินไป
แปลกๆ
กินแล้วเด้ครับไส้
แซ่บบ่พริกไทยปลูกเอง
นี่ ป่ะขับไป จะขำกันนะเบิ้ล
เราคือเห็น
เดี๋ยวพี่น้องจะว่าทางกัน จานข้างหน้าเนี่ยจานข้างหน้าหน่อยว่าใช่
เอ้าบ่เป็นหยังกินได้ซุจาน
นี่ครับกระถินหน่อยแล้วครับ
กินพริกไทยบ่
ใส่พริกไทยน้ำพร้อมครับมือ
ห่วยๆๆๆแกะอะแหะอะหะบ่
ห่วย
พริกไทยนี่ผู้มากก็จะมีตำไส้ พอน้อยครับผม
แม่ปางแล้วได้เลยล่ะแม่ปาง
โอ้หนาเจ้าคือขาวใสแต่ว่ามื้อนี้ไหม ทวน สีดคือจังอิหยัง
เจ็ดหัว
แซ่บบ่ครับไส้
แซ่บ แม่
เสื้อพอว่ามันแซ่บ
จำน้ำกันเนาะ
หอม
นี่ครับ
หัวแดง
พริกไทยครับผม
ใส่นี่เลยน้ำพอ
หากินยากอยู่ได้พี่น้องพริกไทยนี่
ไอ้กระชายน้ำหอมมันคือสิคัก
เมดคุ้มก็มีมันได้ต้นเดียวนี่บ่
ใส่มะเขือใส่หน่อเดียวบ่ใส่มะเขือน่ะ
เพิ่งปลูกได้นี่แหละ
อืม
เข้าไปซื้อเพิ่นมาก็บ่คักเด้ครับเนาะ นี่เรามีความภูมิใจ
โอ้โห คือสีไปคนละทาง
เอา
ปลูกเอง
ม้วนเลยนะ
แล้วพ่อควงปากควงคอ
<laughs>
ถ้าอิหยังบ่ทันได้อิหยังก็ไปเก็บบักเขือซุมื้อ บักเอื้อนอย่าไปสับหลายน้อยใหญ่เท่าใดได้หน่วยเดียวนั่นล่ะคือเบิ่งทรง
อืมหาเอาไหมหน่วยน่ะ
เอาหน่อยเก็บหน่อยไว้ปลูกให้ได้หลุดนะ ลืมอย่างตาใช่ไหม
พี่น้อง กินกับข้าวจ้าวร้อนร้อนสิแซ่บอยู่จ้าแต่ว่า แม่ลืมหุงข้าว
ของวันศุกร์แล้วบ่ลูก
ตอนนี้กำลังเสียบอยู่ค่ะ
ก็เลยกินโยโย่ไว้เลยดิครับ
อือหือ
อืม
เดี๋ยวกินกับข้าวเจ้า
ลองเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ดีดไป
เป็นไรลูกแซ่บบ่
ครับครับ
เพราะว่ามันคักกว่า ผัดเป็นหมูป่ามัน
บ่ยังดีดอยู่
สิบ่อิ่มก่อนบ่กัน
บ่อิ่ม
เอ้า บ่ออกมาได้
<laughs> เรือนเรารกบ่ล่ะ
บ่
นี่ครับธรรมชาติครับ
สะอาดสะอ้านยาก
บ่ <laughs> มั่นใจ
เอ้าอีหลีเนาะ
ถ้า อั่น พ่อแม่พี่น้องบ่ อิหยังเขาเอิ้นหยัง ย้านมันเนื้อมันหยาบน่ะจ้ะ ก็มีวิธีการหนึ่งก็คือสับ เฮ็ดคือจั่งหมูสับนี่จ้ะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ใช้แบบติดติดมันจักหน่อย
คือเสือ
มันสิบ่เหนียวจ้ะ แซ่บอยู่บ่พ่อ
แซ่บ
อืม
คำเหนียวได้เลย
กินผัดเผ็ดมาหลายอันหลายอย่าง คือ เสือร้องไห้นี่แซ่บกว่าหมู่ครับสำหรับพ่อน้อยได้นี่
เหลือซื่อซื่อ
อืม
เสือโง่
เสือเนี่ย พี่เสือ
พริกไทยพี่น้องแซ่บหอม
กระชายทรายก็ใส่ให้พ่อหลายอยู่
ว่ามันปิดมันเป็นดินบ่จ๊ะ
เก็บหมดเลย
มันปงใหม่บ่
ใส่หมดพร้อม
โอ้
อืม
ดังตอบไปแล้วจ้ะ
นางตอบเหรอครับ
โอ้หม้อหุงข้าวหนุ่มมาลูกเพราะว่ามันค้างหม้อไว้ลืม
เอาใส่จานมาเด้อ
หือ
ขอตอก เดี๋ยวแม่สิมาแบ่งเอาเองนะ
แม่จะตอบก่อน
อ๋อจะตอบจะเป็นกันแหละ
โอ้ย
โอ้จะมันใจห่อนเนาะ
ตามเหนียวเข้าเจ้าบ่ลูก
บ่ครับว่า
ข้าวเหนียวหน่อยเนาะหอมยังคัก
มันบ่ทันระอุปานใด
บ่แม่นมันเฮาก็ดีดเนาะ
เป็นแล้ว
ใช่บอกว่าใช่เป็นผู้ไทยใช่ได้กินข้าวเจ้า
แม่นค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวทรายสิเฮ็ดคำแซ่บแซ่บให้
ข้าวเจ้ามาแล้วเด้อพี่น้อง
ใส่พริกไทยอะ
นี่ครับสีไทยอยู่นี่โอ้คือทางดำหมดหลายนะครับ โอ้เด็กการอยู่นะครับรสชาติครับ
อืม
โอ้โห
ญ้องให้แหน่เห็นว่าก็ได้
ไข่อ่อนแซ่บพี่น้องเอ้ย
เป็นใดแม่
อืม
โอเคกว่ากันบ่
ผู้เรียนมาครับพ่อ
เอาเราบ่รู้เราบ่ไปกับสวงบ่ได้
นี่เด้อค่ะ
แน่ จมไปไกล
คำใหญ่ใหญ่โหลงๆเลย
แต่น้องมากเลย อืม
ตักขยายปังก็ลูกสาวก่อน
มะเขือเขา
แม่เลามักมะเขือ
มะเขือ
อืมเนี่ยโอเค
พริกไทยมีเอาบ่
มีมันฮ้อน
ไว้
กินเมนูจั่งซี้ทรายคิดพ้อ
มันเผ็ด
เนื้อมันแซ่บตั้งมันมา
คิดฮอดพ่อปู่
อืม
พ่อปู่เลาจะชอบ
ผัดๆทอดๆแล้วมักอยู่แล้วล่ะ
แซ่บพี่น้อง
ล้นที่เด็ดๆจังนะ
ขอ สักคำ
เอาเลยลูกเอ้ย
คำหนึ่งคำหนึ่งไม่เอาลงนี่เอาลง
อย่าเอามือยุบเด้อ
มีปฏิเสธเหรอท่าน
ข้าวหอมมะลิหอมหอม
อ๋อของมะลิบ่ครับ
ข้าวนาโคกเราล่ะหลง
อืม
ข้าวหอมมะลิเด้
เอาไหม
แม่ตู้คือว่าสิเอา
อ๋อ ฉันบ่เกรงใจกับเนื้อ
เนื้อเฮาก่อนเลยเด้อ
<laughs> หอมปะแซ่บปะ
คันร้อนร้อนมันแซ่บอยู่แล้วล่ะข้าวเจ้า
แซ่บแซ่บ
เอาบอไซค์ไปตักให้
พ่อลูก
โอ้กรอบเด้ง
แล้วฝากคลิปพี่น้องไว้นี่
ฝากก็ฝาก <laughs> กินแซ่บแล้วระเบิดระเบิด
ลองมึงเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีเด้ ผัดเผ็ดเสือนี่เสือพริกไทยอ่อนโอ้สุดยอดเลย
ผัดเผ็ดเสือบ่มันงัวก็ได้
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งยายปางครับทั้งพ่อใหญ่น้อยนี่แหละครับกินผัดเผ็ดเสือแซ่บครับ
ฉีดวัคซีนแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
โอ้ยซีดน้ำเพิ่นแล้วเข็มนึงครับพี่น้อง
พ่อใหญ่น้อยได้เข็มหนึ่งแล้วเด้ อ
อืมก็ยังกล่องมัน นี่
ฮะ
ไทยได้อยู่บ่ลูก
ได้อยู่ครับ
บ่ <laughs> ห้ามไม่ได้เดี๋ยวได้เริ่มกินใหม่
เริ่มไหมสิไปเอาเขาอีกจานหนึ่ง